สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป.6 ในหน้าที่ 35 นะคะ วันนี้เจอกันเป็นข้อที่ 2 ให้เลือกเติมคำในช่องว่างให้เหมาะสมนะคะคำที่เขาจะให้มาเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมดกี่คำเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 คำนะคะ แต่ว่าจะมีช่องว่างให้เราเติมเนี่ยก็คือ 10 ช่องว่างนะคะ ในหน้านี้ใช่ไหมแล้วก็หน้า 36 อีกนิดนึงนะคะ ทีนี้คำที่เขาให้มามีอะไรบ้างเราก็ต้องไปดูก่อนที่เราจะนำไปเติมนะคะ ก็จะมีคำว่า สมาคม กรม กอง หมู่ ฝูง คณะ กลุ่มและหลังนั่นเองนะคะคำที่เขาให้มามีเท่านี้ ทีนี้เราไปดูกันค่ะ ที่ข้อที่ 1 คุณแม่ของฉันทำงานที่ ตืดๆการปกครอง ทุกคนคิดว่าควรตอบอะไรดี อะไรตืดๆการปกครอง เอาสมาคมมาใส่สมาคมการปกครองมีไหม ไม่มี สิ่งที่มีอยู่จริงนะคะ ก็คือกรมการปกครองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ก็คือ คุณแม่ของฉันทำงานที่กรมการปกครองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ตืดๆชน ต่างพากันหนีจ้าละหวั่นเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ขณะดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์นะคะคำว่าชน ชนหมายถึงคนถูกไหม แต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าต้องใช้อะไรคะ ต้องใช้กลุ่มชนไหม ไม่นะคะ ถ้าชนเนี่ยเขาจะใช้กับคำนี้ค่ะ ฝูงนั่นเองอาจจะดูแปลกๆเนาะ เพราะว่าชนคือคนใช่ไหมคะ มันใช้คำว่าฝูงมันเหมือนกับการใช้กับอะไร ใช้กับสัตว์ใช่ไหมคะ ฝูงนั่นฝูงนี่ แต่นี้ใช้คำว่าฝูงชนนะ ฝูงชนต่างพากันหนีจ้าละหวั่นเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ขณะดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์นะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ เกิดโรคระบาดร้ายแรงทำให้คราวนี้แหละวัวควายล้มตายเป็นจำนวนมาก ใช้คำอะไรเหมือนเดิมเลยคะ วัวกับควาย ใช้คำว่าฝูงเหมือนเดิมนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ฝูงใช้กับวัวกับควาย หรือว่าใช้กับสัตว์ทั่วๆไปได้เลยนะคะ ยกเว้นฝูงชนที่เขาฟิกมาแล้วว่าจำกัดมาแล้วว่าต้องใช้คำว่าฝูงชนนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เปิดกันต่อไปในหน้าที่ 36 นะคะ หน้าที่ 36 ข้อที่ 4 ตืดๆเนี่ย ชาวบ้านต่างช่วยกันขนย้ายสิ่งของเพื่อหนีภัยน้ำท่วม อะไรชาวบ้านใช่ไหม คราวนี้ต้องใช้คำว่าอะไรคะ ตืดตืดตืดชาวบ้านใช้คำว่าคณะไหม ไม่ใช่ ใช้คำว่ากลุ่มนะคะ กลุ่มชาวบ้าน ไม่ใช่ฝูงแล้วนะ บอกแล้วว่าฝูง ถ้าเป็นคนต้องใช้ฝูงชนอย่างเดียวนะคะ ไม่มีฝูงอื่นนะ ฝูงคน ฝูงนักเรียน ฝูงลูกเสือแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 บ้านตืดตืดตืดนั้นขายไม่ออกเพราะเก่าและทรุดโทรมมาก อันนี้ต้องเติมเป็นคำอะไรคะ ต้องเติมเป็นคำลักษณะนามเนาะ ก็คือคำว่าบ้านหลังนั้นใช่ไหมคะ บ้านหลังนั้นขายไม่ออกเพราะทรุดโทรมมาก ต่อไปนะคะที่ 6 เขาไปคุ้ยเขี่ย คุ้ยเขี่ยอาจจะใช้เหมือนกับไก่ แต่เขาคำว่าเขาเป็นคนนะคะ เขาไปคุ้ยเขี่ยหาข้าวของใน อะไรขยะ ในคณะขยะ ในสมาคมขยะ ในกรมขยะ ในกลุ่มขยะ ในหมู่ขยะ ไม่ใช่ ในกองขยะนะคะ ในกองขยะนั่นเองนะ ถึงจะถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่7ค่ะ เติร์ดลูกเสือกำลังเดินทางไกล ต้องเติมคำว่าอะไรคะ ลูกเสือถูกไหม เพราะฉะนั้นมีคำหนึ่งที่มักจะได้ยิน คือคำว่าหมู่นะคะ หมู่ลูกเสือ ลูกเสือหมู่นั้น ลูกเสือหมู่นี้ หมู่ลูกเสือกำลังเดินทางไกล ต่อไปข้อที่8ค่ะ วันนี้จะมีการประชุมเติร์ดเติร์ดเติร์ดกรรมการออกข้อสอบ คำนี้มันจะมาคู่กันเหมือนกับคำว่าฝูงชนเลย ถ้าเป็นคำว่ากรรมการเขามักจะใช้คู่กับคำนี้ค่ะ ขึ้นต้นด้วยคอควายคือคำว่า คณะนั่นเอง คงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นสมาคมกรรมการออกข้อสอบนะคะ ต้องเป็นคำว่าคณะกรรมการออกข้อสอบ ต่อไป คราวนี้สังเกตเห็นคำว่าตลกถูกไหมเนี่ยแหละนะคะ ตลกมาร่วมแสดงในงานการกุศลต้องเติมอะไรคะ เติมเหมือนเดิมเลยก็คือคำว่าคณะตลกค่ะ มาร่วมแสดงในงานการกุศล ต่อไปข้อที่10ข้อสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าคุณแม่ของฉันได้รับเลือกเป็นนายกเติร์ดเติร์ดผู้ปกครองโรงเรียน นายกแล้วก็อะไรผู้ปกครองโรงเรียน อันนี้น่าจะมีแทบทุกคน แทบทุกโรงเรียนอยู่แล้วนะคะ ผู้ปกครองโรงเรียน เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ นี่ไงมีคำว่าครูและผู้ปกครองนะคะ ก็คือจะเป็นสมาคมนั่นเองนะคะ นายกสมาคมเนาะ โอเค ก็ตามนี้นะคะ ต่อไปในข้อที่3อีกนิดนึงนะคะ ข้อที่3ก็คือให้เลือกคำที่กำหนดให้นะคะ เลือกคำที่กำหนดให้จัดกลุ่มใหม่ใส่ตารางให้ถูกต้อง ไปดูคำที่เขาให้มากันก่อนมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีคำว่า สาย ไทยโบราณ อากาศ หมู่ลูกเสือ กระบอก สร้อยทับทิม เล่ม พระสงฆ์ แม่น้ำ ประเทศอินเดีย ความคิด เครือ เหล่า กลุ่ม ฝูง หยวก ตลาดน้ำบางไทร การประชาสัมพันธ์ แผ่น ความกลัว อำนาจ คณะ ความรู้สึก และการกระทำ เยอะไหมคะ เยอะมากๆเลย ทีนี้เราก็จะไปเติมลงในช่องที่เขากำหนดให้ ซึ่งอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ ทุกคนก็ดูในแบบฝึกหัดของตัวเองว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อันที่1เนี่ยมันก็คือคำนามสามัญก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนามสามัญคืออะไร คือคำนามทั่วๆไปที่มันไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เป็นคำนามที่พูดหนึ่งครั้งอาจจะหมายถึงหลายอย่าง อย่างเช่นสมุด สมุดหนึ่งเล่มหรือเปล่า สมุดนี่ไม่ได้มีแค่เล่มเดียวในโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคำนามทั่วๆไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นวิสามัญนะคะ วิสามัญนามนั่นเองนะคะ อันเนี้ยเป็นนามที่มันเฉพาะเจาะจง อาจจะเฉพาะลงไปว่าสมุดเล่มสีชมพู สมุดวิชาภาษาไทย สมุดของฉัน แบบนี้อาจจะเป็นเล่มเดียว หรือว่าอาจจะแคบเข้ามาหน่อยนะคะ แคบความหมายแคบมากกว่าคำว่าสมุดคำเดียวเนาะ โอเคนะคะ ต่อไปลักษณะนามก็คือนามบอกลักษณะ อยู่แล้วอย่างที่เรารู้กันนะคะแล้วก็อาการระนามข้อสังเกตคือคำว่าการ กับคำว่าความนำหน้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้เอามาใส่ก่อนเลยนะคะว่าอันไหนมีการมีความนำหน้าเอามาใส่ตรงอาการระนามได้เลยนะคะดังนี้ ทีนี้เราก็จะไปเติมกันงั้นไล่จากตรงนี้เลยอาการระนามใช่ไหมคะอาการระนามอันไหนเป็นการเป็นความเอามาเติมเลยคำแรกเพราะฉะนั้นคำแรกใช่ไหมก็จะเป็นคำว่าความคิดนั่นเองนะคะ ความ คิดต่อไปค่ะการทำอะไรคะการประชาสัมพันธ์ การ ประชาสัมพันธ์นะคะ ต่อไป อันที่3เจออะไรคะความกลัวใช่ไหม ความกลัวแบบนี้เป็นต้นนะคะต่อไปก็จะเป็นความรู้สึก ความ รู้สึก ต่อไปค่ะอีกคำหนึ่งที่เป็นขึ้นต้นด้วยคำว่าการก็จะเป็นการกระทำ นะคะการกระทำแบบนี้ เรียบร้อยต่อไปนะคะต่อไปก็เป็นลักษณะนามและการง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะลักษณะนามก็คือคำนามบอกลักษณะใช่ไหมอาจจะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างคะเป็นคำว่าเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะปึ๊บ เป็นสีชมพูเป็นคำว่าเล่มได้ไหมคะเล่มเล่มได้นะคะเป็นคำว่าแผ่นแบบนี้ อันนี้คือลักษณะนามนะคะเครือ เครือคอรอเอือเครืออาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเครือหรือว่าสายแบบนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นคำว่า เหล่านะคะเหล่า เหล่า เหล่า หรือว่าคณะแบบนี้ใช่ไหมคะ คณะทัวร์ได้ไหมได้นะคะฝูง ฝูงนะฟอฝาสระอูงองูนะคะฟออูงอฝูงคำว่ากลุ่มสุดท้ายก็อาจจะเป็นคำว่ากระบอกนะคะกระบอกใช้กับอะไรก็ไปหาดูนะคะคำลักษณะนามของกระบอกกระบอกเป็นคำลักษณะนามนะคะต้องใช้กับอะไรไม่รู้ก็ไปดูนะคะต่อไปทีเนี้ยมาแยกกันว่าระหว่างสามัญกับวิสามัญต้องมีคำว่าอะไรบ้างก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นสีฟ้าเพื่อความมองไม่เห็นเหมือนเดิมนะคะเป็นสีแดงละกันนะคะโอเคทีนี้มาดูที่สามัญก็คือนามทั่วไปถูกไหมถ้าเป็นวิสามัญก็คือนามไม่ทั่วไปนามที่มันเฉพาะเจาะจงนะคะก็ดูซิว่าอันไหนที่มันเฉพาะเจาะจงเอามาเติมก่อนเลยคำแรกคือคำว่าไทยโบราณนะคะ ไทยถ้าไทยคำเดียวเนี่ยโอเคอันนี้เป็นนามสามัญแน่นอนแต่อันนี้ไทยโบราณด้วยนะคะไม่ใช่ไทยธรรมดาแต่เป็นไทยโบราณเพราะฉะนั้นเป็นวิสามัญต่อไปนะคะเป็นหมู่ลูกเสือปกติเขาจะมีคู่กันใช่ไหมคะหมู่ลูกเสือเนตรนารีอะไรอย่างนี้นะทีนี้เราก็อาจจะแบบหมู่ลูกเสืออยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือเจาะเฉพาะเจาะจงลงไปนะคะส่วนหมู่เนตรนารีก็อีกอย่างหนึ่งนะคะต่อไปนะคะคำที่3จะเป็นคำว่า สร้อยทับทิม นะคะสร้อยทับทิม จริงๆสร้อยมีได้หลายอย่างเลยใช่ไหมสร้อยทองสร้อยคอสร้อยเงินสร้อยอะไรก็ตาม ถ้าเป็นคำว่าสร้อยคำเดียวนะอันนั้นจะเป็นคำนามสามัญทั่วๆไปนะคะแต่นี้บอกว่าสร้อยทับทิมเนี่ยมันจะเป็นคำนามที่เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ เหมือนกันกับ ประเทศอินเดีย ถ้าเป็นคำว่าประเทศเนี่ย อันนี้เป็นคำนามสามัญทั่วไปแน่นอนนะคะ แต่ว่าอันนี้มันมีชื่อมาด้วยถูกไหมเป็นชื่อประเทศอย่างเงี้ยนะคะ ชื่อสถานที่ อันนี้เป็นคำนามวิสามัญ อย่างเช่นอันสุดท้ายเหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่าตลาดน้ำบางไทรแบบนี้นะคะ อ่ะตลาดน้ำบางไทรดังนั้นนะคะในอันสุดท้ายคำนามสามัญก็จะมีคำว่าอะไรได้บ้าง ก็อาจจะมีเป็นคำว่าอากาศนะคะ อากาศ อันนี้สามัญทั่วไปแน่นอนเนาะ อากาศอยู่ทั่วๆไปนะคะคำว่าพระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ทำไมถึงเป็นนามสามัญ เพราะมันเป็นคำทั่วๆไปค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรเฉพาะเจาะจงนักหนาอะไรเท่าไหร่นะคะ แม่น้ำใช่ไหม แม่น้ำนะคะ อันนี้เป็นทั่วไปค่ะ ถ้าเป็นเฉพาะเจาะจงก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำปิงวังยมน่านอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปคำว่าหยวกนะคะ หยวกก็คือหยวกกล้วยแน่นอนนะคะปุ๊บแบบนี้ สุดท้ายด้วยคำว่าอำนาจนะคะ อำนาจ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เติมครบทุกอันในตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ 37 ใน EP ต่อไป อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย